สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่2ของทริปแล้วนะคะ ตอนนี้ประมาณ9โมงเช้าเนาะ เดี๋ยวเราออกไปเที่ยวเมืองโฮจิมินห์กันอีกวัน โรงแรมเราก็จะมีโรงเรียน เดินไปกินข้าวหาข้าวเช้ากินก่อนนะคะ 9โมงนี่ก็น่าจะยังเช้าอยู่นะ ออกไปถนนใหญ่ก่อน นี้ตอนเช้าวันอาทิตย์ <laughs> ตอนเช้าวันอาทิตย์นะคึกคักมาก ด้านซ้ายมือนี้ก็ดูดีเลย เดินมาตรงถึงตลาดเบนถานแล้วนะคะ มีรถมอเตอร์ไซค์มาตามนะคะ ก็เดินเลยตลาดเบนถานมานะคะ ก็บรรยากาศสองข้างทางก็ให้อารมณ์แบบ local มากๆเลยนะ มีแบบ เหมือน โรงหนังด้วย ก็นั่งกินกันริมถนนนะ เดี๋ยวเราจะลองนั่งกินกันอยากลองกินเมนูนี้ดูนะคะวันนี้เรามานั่งกิน เมนูนะคะ ชื่อว่าบุญทิศหนึ่งนะ เป็นเหมือนเส้นบุญแล้วก็มีน้ำจิ้ม เส้นจะแบบเหมือนขนมจีนไหมประมาณนี้ แล้วก็มีหมูทอด อร่อยหมูหวานหวาน นี่หมกเปี๊ยะอ่ะ หมกเปี๊ยะก็กรอบ อร่อย เมื่อกี้เราก็คลุกๆแล้วนะคะ กินสิ อร่อย น้ำจิ้มหมาเขาเผ็ดๆเลยอ่ะ อร่อยมากเลย หวาน ที่ไปนั่งกินที่หนึ่งก็เลยซื้อน้ำเป็นชามะนาวมานะคะ แต่แบบ เหมือนข้างใต้มันเป็นแบบน้ำแข็งเป็นเกล็ดๆเลย ก็เย็นๆ อร่อยดี โบสถ์หลังนี้นะอายุกว่า130 ปีแล้ว ก็ต้องมีการบูรณะ โบสถ์ที่มีความเก่าแก่แล้วก็มีความสำคัญกับเมืองโฮจิมินห์มากเลย ตัวโบสถ์นะคะสร้างด้วยสไตล์แบบ colonial นะบอกวัสดุที่ใช้ทำทั้งหมดเนี่ยขนมาจากฝรั่งเศสเลยนะทั้งอิฐแดงแล้วก็หินแกรนิตแล้วก็กระเบื้องหลังคานะคะมาจากเมืองมาร์เซย์เลยนะ นี่ส่วนขวามือที่เราเห็นนะก็คือที่ทำการไปรษณีย์
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าไปรษณีย์กลางไซ่ง่อนแล้วนะคะ ตัวอาคารสร้างในสไตล์ colonial นะคะ สร้างในปี 1886 ถึง 1891 ก็ใช้เป็นที่ทำการไปรษณีย์มาตั้งแต่แรกเลยนะคะ ยุคที่ฝรั่งเศสปกครองจนถึงปัจจุบัน ตอนนี้ก็อายุเกือบ 130 ปีแล้วนะคะ ถ้ามองจากด้านหน้านะคะ เราก็จะเห็นความผสมผสานของศิลปะนะคะ โดยอาคารสีเหลืองเนี่ยก็คือสร้างในสไตล์นีโอคลาสสิคอลแบบตะวันตกเลยนะมีซุ้มโค้งมีลวดลายประดับแบบตะวันตกตะวันตก แต่หน้าต่างนะคะ แทนที่จะใช้เป็นกระจกเนี่ยก็เปลี่ยนมาใช้เป็นบานพับสีเขียวแทนนะคะ เพื่อช่วยระบายอากาศ ก็เป็นการออกแบบให้เข้ากับสภาพอากาศที่เวียดนาม ตัวอาคารนะคะออกแบบโดยคุณอัลเฟรดฟูลูซึ่งเป็นหัวหน้าสถาปนิกชาวฝรั่งเศสของอาณานิคมอินโดจีน นะแต่ถ้าเราไปอ่านในเว็บหรือว่าป้ายสีเหลืองด้านหน้าไปรษณีย์เองเนี่ยก็มักจะเข้าใจผิดกันไปว่าเป็นการออกแบบของกุสตาฟไอเฟลนะคะคนที่ออกแบบหอไอเฟลที่ปารีสนะคะอาจจะเพราะว่ามีการใช้เหล็กดัดมาตกแต่งคล้ายๆกัน แต่จริงๆแล้วนะคะที่ไปรษณีย์กลางเนี่ยเป็นผลงานของคุณฟูลูนะคะ ตรงเสา นะคะจะมีชื่อของนักประดิษฐ์นักวิทยาศาสตร์ที่มีความสำคัญกับอุตสาหกรรมโทรเลขอย่างวอลท่าเนี่ยก็เป็นผู้คิดค้นแบตเตอรี่ไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในกันนะคะ ตรงกลางจะเป็นหลังคาโค้งยกสูงนะคะทำให้ด้านในดูโปร่งๆดีนะ นอกจากนี้ก็มีการตกแต่งด้วยเหล็กดัดนะคะดูแบบสวยดีนะ ใกล้กับทางเข้านะคะเขามีเหมือนจัดเป็นนิทรรศการ นะคะรวบรวมพวกสแตมป์โปสการ์ดอย่างเงี้ยค่ะที่เกี่ยวข้องกับท่านโฮจิมินห์ ตรงใกล้กับทางเข้านะคะก็จะมีการประดับด้วยแผนที่ทั้งสองฝั่งเลยซ้ายขวา ด้านขวามือนะคะก็จะเป็นแผนที่ของเมืองไซ่ง่อนในปี 1892 ส่วนแผนที่ด้านซ้ายนะคะ จะเป็นเครือข่ายโทรเลขนะคะในพื้นที่เวียดนามแล้วก็กัมพูชาในปี 1936
เหมือนเป็น ห้องแบบ เป็นเหมือนห้อง โทรเลขหรือเปล่า เลือกอันนี้นะคะ เป็น ที่ระลึกของการมาเที่ยวเมืองโฮจิมินห์ ราคา 30,000 ดอง นี่เดี๋ยวเราจ่ายเงินตรงนี้นะคะ
แล้วก็ซื้อสแตมป์ส่งกลับไทยที่เคาน์เตอร์นะคะ 15,000 ดอง เขียนเสร็จ เขาก็ให้หย่อนไว้ตรงตะกร้าสีน้ำเงินนี้เลยนะคะ
ส่วนด้านข้างนะของโบสถ์เขาก็จะเป็นเหมือนเป็นถนนที่มีร้านขายหนังสืออยู่นะ นี่ เป็นถนนสั้นๆนะที่มีต้นไม้แบบว่าร่มรื่นมากเลยเห็นไหมคะ เขียวเชียว ไม่มีการ์ตูนด้วยค่ะโดเรมอน นอกจากหนังสือภาษาเวียดนามแล้วเขาก็ยังมีโอบุ๊กภาษาอังกฤษด้วย
เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวกันต่อค่ะ ที่เราแวะชมมาตั้งแต่เช้านะคะ ทั้งไปรษณีย์แล้วก็โบสถ์ Notre-Dame เนี่ยเป็นอาคารที่สร้างขึ้นในสมัยอาณานิคมของฝรั่งเศส แต่ถัดจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปชมอีกที่หนึ่งนะคะ ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ในช่วงยุคถัดมา
เดินมา Independence Palace นะคะก็ช่วงนี้ก็เป็นสวนร่มรื่นเย็นๆ
ระหว่างเดินไปนะคะ ขอเล่าย้อนไปในปี 1945 หลังจากเวียดนามถูกฝรั่งเศสปกครองมาเกือบ 80 ปีนะคะ ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ย ที่เวียดนามก็คือได้เกิดขบวนการเวียดมินที่นำโดยท่านโฮจิมินห์ขึ้น โดยได้ต่อสู้เพื่อเรียกร้องเอกราช เกิดสงครามอินโดจีนครั้งที่1นะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยฝรั่งเศสก็พ่ายแพ้ไปในปี 1954 เป็นอันจบยุคอาณานิคมโดยสมบูรณ์ หลังจากนั้นนะคะ เวียดนามเลยถูกแบ่งออกเป็น2ส่วน ก็คือเวียดนามเหนือที่นำโดยรัฐบาลคอมมิวนิสต์ของโฮจิมินห์ ในขณะที่เวียดนามใต้ นะคะ ก็จัดตั้งเป็นสาธารณรัฐเวียดนาม นำโดยประธานาธิบดีโงดินเจียม ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากประเทศอื่นๆที่ต่อต้านคอมมิวนิสต์นะคะ อย่างเช่นอเมริกา และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของสงครามเวียดนามนะคะ ที่กินเวลายาวนานกว่า 20 ปี
ด้านหน้าเรานะคะก็คือ Independence Palace ซึ่งทางเข้าน่าจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ เราไปข้ามตรงที่มันแคบๆดีกว่า ข้ามตรงนี้ข้ามยาก รอข้ามถนนก่อนนะคะ ตรงนี้รถเยอะมากเลย เดี๋ยวเราเดินเข้าไปซื้อตั๋วกัน
ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาด้านในของ Independence Palace แล้วนะคะ อาคารด้านหน้าเนี่ยก็เคยใช้เป็นทำเนียบของประธานาธิบดี แล้วก็เป็นศูนย์บัญชาการทหารของเวียดนามใต้ ในช่วงสงครามเวียดนามนะคะที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้ แต่เดิมที่ตรงนี้นะคะเป็นที่ตั้งของอาคารที่เรียกว่า Norodom Palace ที่สร้างตั้งแต่สมัยอาณานิคมฝรั่งเศสนะคะ สร้างในสไตล์ colonial ที่มีความเป็นตะวันตกเนาะเพื่อใช้เป็นที่พักของแม่ทัพฝรั่งเศสที่ส่งมาปกครองเวียดนามในช่วงนั้น ซึ่งภายหลังจากที่เวียดนามได้รับเอกราช ตัวอาคารนะคะก็ถูกเปลี่ยนเป็นที่พำนักของประธานาธิบดีของเวียดนามใต้ แล้วก็เลยมีการเปลี่ยนชื่อจาก Norodom Palace มาเป็น Independence Palace ในปัจจุบัน แต่ในปี 1962อะค่ะ เนื่องจากเหตุการณ์รัฐประหารทำให้ตัวอาคารฝั่งซ้ายอะค่ะ ก็เลยได้รับความเสียหายจากการบุกโจมตีโดยเครื่องบินรบ ดังนั้นประธานาธิบดีโงดินเสี่ยมก็เลยสั่งให้สร้างอาคารขึ้นมาใหม่นะคะ แทนอาคารเดิมที่เสียหายไป โดยอาคารที่เราเห็นปัจจุบันเนี่ยก็คือสร้างเสร็จมาตั้งแต่ปี 1966 แล้วก็ได้ใช้เป็นทำเนียบประธานาธิบดีของเวียดนามใต้นะคะ มาจนถึงปี 1975 จนถึงช่วงที่เวียดนามเหนือค่ะบุกยึดเมืองไซ่ง่อนได้สำเร็จ
ตัวอาคารนะคะจะออกแบบโดยโงเวียดถูเป็นสถาปนิกชาวเวียดนามนะก็เลยมีการใส่ปรัชญาตะวันออกเนี่ยเข้าไปในงานออกแบบด้วยอย่างเช่นเสาๆที่เราเห็นด้านบนนะคะเนี่ยก็จะคือเป็นเหมือนปล้องไม้ไผ่ หรือว่าตัวอาคารด้านหน้าเองก็จะมีการแฝงตัวอักษรจีนเข้าไป อย่างเช่นตัวอักษรจู่ นะสื่อถึงอธิปไตยของชาติ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปชมตัวอาคารด้านในกันนะคะ
ทางด้านข้างของบันได นะคะจะเป็นห้องที่มีขนาดใหญ่สุดนะของอาคารนี้คือเรียกว่าห้อง Conference Room นะคะนี่สามารถรับรองแขกได้ถึง 500 คน ห้องนี้ก็ยังมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์นะคะ อย่างในปี 1975 เนี่ยประธานาธิบดีณตอนนั้นก็มีการกล่าวสุนทรพจน์เกือบ 2 ชั่วโมงนะคะอธิบายเกี่ยวกับ สถานการณ์ของเวียดนามเนาะในขณะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยถอนการสนับสนุน แล้วก็ในปีเดียวกันนั้นเองนะในเดือนพฤศจิกายน 1975 เนี่ยก็เป็น สถานที่ที่ใช้ประกาศนะคะการรวม ควบรวมเวียดนามเหนือแล้วก็เวียดนามใต้นี่ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมชั้น 2 กัน ทางขึ้นเขาก็ให้ขึ้น จากตรง Banquet Hall นะคะ
ห้องฉายภาพโรงละครเมื่อกี้นะคะ ชั้นบนสุดจะเป็นลานจอดเฮลิคอปเตอร์ อ๋อเอาเฮลิคอปเตอร์มาตั้งไว้ให้ดูได้ด้วย นี่เป็นห้องประชุมนะคะของทางเวียดนามกับอเมริกา วางแผนเกี่ยวกับการรบ
ถัดจากห้องทำงานของประธานาธิบดีนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องรับรองของประธานาธิบดีนะคะไว้พบปะแขก เรียกว่าตั้งแต่ได้เอกราชมานะเวียดนามใต้ก็เกิดรัฐประหารบ่อยครั้งแล้วก็ต้องทำสงครามตลอดนะคะโดยสงครามเวียดนามที่กินเวลายาวนานเกือบ 20 ปี เป็นการต่อสู้ระหว่างเวียดนามใต้กับเวียดนามเหนือที่เริ่มมาตั้งแต่ปี 1955 เวียดนามเหนือให้การสนับสนุนเวียดกงนะคะซึ่งเป็นคนเวียดนามใต้เองนะคะที่สนับสนุนคอมมิวนิสต์หรือไม่ก็เป็นประชาชนชาวเวียดนามใต้เนี่ยที่ต้องการต่อต้านรัฐบาลเผด็จการทหารของเวียดนามใต้เอง ทั้งสองฝ่ายต่างสู้รบกันนะโดยเวียดนามใต้เองก็ได้รับการสนับสนุนจากอเมริกา จนสุดท้ายนะคะในวันที่ 30 เมษายน 1975 รถถังของกองกำลังเวียดนามเหนือกับเวียดกงเนี่ยก็ได้พุ่งชนประตูด้านหน้าที่เราเห็นนะคะจนพังราบคาบและเข้าบุกยึด Independence Palace ซึ่งเป็นฐานบัญชาการหลักของเวียดนามใต้ได้สำเร็จ ประธานาธิบดีของเวียดนามใต้ประกาศยอมแพ้ และถูกรวมเข้ากับเวียดนามเหนือเป็นประเทศเวียดนามในปัจจุบัน
ตอนนี้เดินมาประมาณ4 ชั่วโมงครึ่งแล้วเมื่อยมากร้อนมากด้วย เดี๋ยวเราหาทางออกก่อนนะเราต้องออกข้างหน้าหรือว่าเราสามารถ ออกหาขวามือได้นะคะ นี้เข้ามาเดิน นะคะเขาข้างนอกตรงสวนเขาก็จะมีตั้งรถถังของจริงนะ สองคัน แล้วก็มีเครื่องบินอีกหนึ่งลำเดี๋ยวเดินไปดูเครื่องบินกันนะคะ
ในเหตุการณ์บุกยึดไซง่อนในปี 1975 นะคะ นอกจากรถถังจำลอง 2 คันด้านหลังแล้วนะคะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นเครื่องบินรบรุ่น F-5E ที่มาทิ้งระเบิดที่ Independence Palace นะคะ ในช่วงต้นเดือนเมษายนของปีเดียวกัน
ตอนนี้นะคะฝนลงเม็ดนิดๆเดี๋ยวเราเดินออกกันนะคะออกได้ไหมนะ อ๋อมันเป็นทางออกของมอเตอร์ไซค์นะคะเราต้องหาทางออกก่อนนี่เป็นแบบ street food market ด้วย ทำร้านสวยเลย เมื่อกี้ฝนตกแล้วก็แดดออกด้วยนะเป็นฝนแบบลงเม็ดแบบแป๊บๆแล้วก็แบบแดดออก อันนี้เท่าที่ลองหาข้อมูลดูก็มีร้านอาหารเยอะเลยอะ เราเลี้ยวขวา ซ้ายมือนะของพระราชวังก็จะเป็นถนนปลูกต้นไม้ ใหญ่ๆเลยร่มรื่น ในนี้จะมีการจัดนิทรรศการนะคะ From Norodom Palace to Independence Palace 1868 ถึง 1966
ด้านในนะคะจะเป็นนิทรรศการที่บอกเล่าความเป็นมาตั้งแต่สมัยยังเป็นนอร์ดอมพาเลสของฝรั่งเศสเลย นะคะ ก็จะมีฉายวิดีโอเมืองไส้ง่อนในอดีต เนาะด้านในติดแอร์แล้วเราก็นั่งดูเพลินๆเย็นๆได้เลยค่ะ
เมื่อกี้เข้าไปชมนิทรรศการนะคะ ออกมาตอนนี้บ่าย 2:10 แล้ว เดี๋ยวเราเดินต่อกันนะคะ เดี๋ยวเดินไปที่ ห้าง หาอะไรกินอะไรดื่มหน่อย ชื่อ คาเปเซ่สลัดนะคะ มันก็จะเป็นมอสซาเรลล่าชีสกับมะเขือเทศบอกว่านี่เป็นแบบ house เลยนะคะทำเองด้วยที่เนี่ยทำเอง มอสซาเรลล่าชีสมันจะแบบเป็นชีสที่แบบ เด้งดึงอ่ะ แล้วก็มี olive oil นะคะ healthy นะ เด้งมาก สั่งแบบไซส์เล็กนะ ก็พอจะกินคนเดียวได้ Maybe Vietnam. Yeah, Vietnam. Tôi yêu Vietnam.
Yeah.
Okay. One, two, three.
Tôi yêu Việt Nam.
<laughs>
Hey. Thank you.
Thank you.
Thank you very much.
Thank you very much.